สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่พิมพ์ก็มี challenge นะคะ ที่จะออกแบบลายกราฟิกนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อย ลายด้วยกันนะคะ ที่จะนำไปเป็นลายในเสื้อผ้า หรือว่าของใช้ต่างๆนะคะ เพื่อนำไปขายในเว็บไซต์ในแพลตฟอร์มนะคะ ของเว็บไซต์ Redbubble นั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าในเวลาอ่า กี่ชั่วโมง <laughs> แบบลายที่สามารถที่จะนำไปลงบนเสื้อผ้า แก้วน้ำปลอกหมอน เคสโทรศัพท์นะ ไปขายใน Redbubble เนี่ย เราจะใช้เวลากี่ชั่วโมงนะคะ ในการออกแบบ หนึ่งร้อย ลายด้วยกัน และที่สำคัญนะคะวันนี้นะคะ โปรแกรมที่เราใช้นะมันเป็นเว็บไซต์นะ เราจะออกแบบบนแพลตฟอร์มของเว็บไซต์ โปรแกรมวันนี้ที่เราใช้นะคะ ก็จะใช้แค่อินเทอร์เน็ตเท่านั้นนะคะ โดยใช้แพลตฟอร์มของเว็บไซต์ Paste It นะคะ เราจะใช้เว็บไซต์ paste it dot net นะคะ เดี๋ยวจะไว้ลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ ลิงก์โปรแกรมที่พี่พิมพ์ใช้วันนี้นะคะ ในการออกแบบ ลายเสื้อผ้านะคะ ลายกราฟิกทั้งหมด หนึ่งร้อย ลายนะคะ ด้วยกันในวันนี้วันเดียวเลยนะทุกคน เรามาดูกันว่าเราจะได้ลายอะไรไปบ้างนะคะ
นะคะ ออกแบบตัวกราฟิกนะคะ เอาไปขายใน Redbubble นะ วันนี้น่ะเดี๋ยวมาลองดูกันว่าพี่พิมพ์จะใช้เวลากี่ชั่วโมงนะคะ ในการออกแบบลายให้ได้ หนึ่งร้อย ลายด้วยกันนะคะ โดยใช้โปรแกรม Placeit นะคะ Placeit เดี๋ยวพี่พิมพ์จะทิ้งคลิป ทิ้งลิงก์เนาะไว้ด้าน ด้านล่างของ description แล้วกันนะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้าน ด้านล่างของ description แล้วกัน โอเค เริ่มเลยละกันก่อนอื่นนะ ในตรงนี้นะเขาก็จะมีตัวแบบเหมือนตัวฟรีแหละ มันมันมีตัวฟรีอยู่แล้ว เราสามารถที่จะใช้ได้เลย เมื่อเราสมัครเอ่อหรือว่าเรา โดยที่ไม่ติดลายเส้น โดยที่ไม่ติดลายน้ำเนาะ สามารถใช้ได้ฟรีก็คือมีอยู่เกือบ สองพัน รายการด้วยกันเนาะ ก็คือค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวเนาะ สามารถเอาไปใช้ได้ในหลาย ๆ โอกาสเนาะ แล้วแต่ว่าเราชอบทำมันไหน แต่วันนี้เราจะมาทำในตัว T-shirt design นะคะ หรือว่าพวกลายดีไซน์ต่างๆนะ ลายกราฟิกนะ ที่จะเอาไปใส่ใน Product ต่างๆนะคะ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าจะใส่ในตัว T-shirt ได้อย่างเดียวเนาะ ก็สามารถเอาไปทำเป็นสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์ได้นะ เดี๋ยวก็จะรีบๆทำนะ ไอเดียก็มีไม่มากนะ เพราะว่ามันมีตั้ง หนึ่งร้อย ชิ้นนะ ก็เรามาดูแล้วกันว่าใน หนึ่งร้อย เนี่ย หนึ่งร้อย ชิ้นเราจะได้อะไรมาบ้างนะคะ โอเค เราไปเริ่มเลยนะคะ เมื่อเข้ามาในหน้านี้นะ มันก็จะมีให้เลือกเยอะเลย เราสามารถพิมพ์ตรง research เอ่อ ตรง search เอ่อ ข้างบนได้นะ ว่าแบบเออเราอยากได้แบบ T-shirt design เนาะ เราก็เขียนอย่างนี้นะทุกคน เป็น T-shirt ไอ อาร์ T-shirt นะคะ ดีไซน์นะคะ เราก็จะได้ T-shirt เอ่อ <laughs> T-shirt design นะคะ ก็จะมี T-shirt design T-shirt T-shirt design template นะคะ แล้วก็ T-shirt design free นะคะ แล้วก็มีพวก T-shirt design พวก mock up ต่างๆ เนาะ เดี๋ยวเราลองดูตัว T-shirt design template นะว่าเขาจะหน้าตาเป็นยังไงเนาะ แล้วก็ โอเค ทำการ ดาวน์โหลดดูนะคะ อ่ะ อันนี้จะเป็น T-shirt Design Template เนาะ โอเค มีค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราไล่ลงมาเรื่อยๆ สไลด์ลงมาดูเนาะ ก็ อย่างที่เห็นนะคะ ก็จะมีตัวเลขมากกว่า สองร้อย อ่า สองร้อย กว่าลิงก์ สองร้อย กว่าหน้าอีกนะ เหลือประมาณ สองร้อย แบบ สองร้อยห้าสิบ หน้า สองร้อยหกสิบ หน้านะ แล้วก็ที่สำคัญก็มีกว่า สองหมื่น รายการด้วยกันนะ ขอ สองหมื่น แบบเลยเนาะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ useful เลย ใช้สอยได้ โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าเราจะเลือกอะไรดี ตอนนี้ลายตามากเลย มันเยอะมากๆเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเลือกแบบไหน ถ้าเราเลือกเป็นแบบ T-shirt design อย่างเดียวอย่างเงี้ย T-shirt design ถ้าพี่พิมพ์จำไม่ผิดอ่ะ มันจะมีให้เลือกเป็น เอ่อ เอ่อ ถ้าเรากดจากหน้าแรกอ่ะทุกคน ถ้าเรากดจากหน้าแรกเดี๋ยวนะ กดจากหน้าแรกที่เขาบอกว่ามีอีกไอ้ตรงนี้นะ เออ กดจากหน้าแรกตรงนี้นะ เขาจะมีให้เลือกแบบเป็นหมวดหมู่เป็นเหมือนคล้ายๆ collection อะแบบคุณอยากได้ T-shirt แบบเป็นแบรนด์โลโก้ไหมเป็น animal ไหมเป็น education เป็น family เป็นช่วงเทศกาล เป็น holiday เป็น party T-shirt อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพี่พิมพ์ก็คิดว่าถ้าเกิดว่าอยากพี่พิมพ์วันนี้อาจจะใช้ในตัวนี้นะ เพราะมันจะง่ายกว่านะ ถ้าไปเลือกตั้ง สองสามหมื่นรายการอาจจะวันนี้อาจจะไม่เสร็จนะ ร้อนมาก อากาศร้อน โอเค อยู่ให้ เดี๋ยวก็งั้นพี่พิมพ์จะเลือกเป็น ตัว Animal นะคะ เดี๋ยวพี่พิมพ์ก็กลับไปก่อน จะเลือกเป็นแบบ Animal โอเค นี่ก็เป็นแมว Cat Mom Mother of Cat นี่เป็นแมวน่ารักวาเลนไทน์ น่ารักมาก ตอนนี้เราก็ได้มาค่อนข้างจะหลายชิ้นแล้ว เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเลือกต่อนะคะ อันนี้จะเป็นรูปแมวเนาะ อันนี้เมื่อกี้เป็นรูปโยคะนะคะทุกคน ดีไซน์ไปก็ตอนนี้ได้ประมาณครึ่งทางแล้วนะคะทุกคนก็อย่างที่เห็นนะคะ เราจะมาดูด้านล่างนี้ อันนี้พี่พิมก็มีการดัดแปลงแล้วก็เปลี่ยนแปลงแล้วนิดนึงนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูข้างล่าง อันนี้ก็คือจะเป็นต้นฉบับที่เขาให้มานะทุกคน แล้วเราก็จะมาเปลี่ยนต้นฉบับ เดี๋ยวเราจะมาลองอดูตรงข้อกำหนดด้วยนะว่าจริงๆแล้วข้อกำหนดของเขาอ่ะอันไหนที่เราสามารถใช้นำไปใช้นำไปขายได้จริงๆนะ เดี๋ยวพี่พิมพ์ขอ เราจะบอกเกี่ยวกับลายเส้นนะคะ ลายเส้นเนี่ยอะไรที่เราทำได้และอะไรที่เราทำไม่ได้บ้างนะคะ อย่างถ้าเกิดว่าสิ่งที่เราทำได้ก็อย่างเช่นเราสามารถ add นะคะ modify ได้หมดเลยนะคะ add รูปภาพแล้วก็ modify ก็คือย้ายที่ย้ายทางอะไรเกี่ยวกับรูปภาพการจัดวางนู่นนี่นั่นนะคะ และที่สำคัญเขาก็บอกว่าสามารถที่จะนำไปทำเป็นผลงานไปทำเป็นคอนเทนต์แล้วก็ขายได้นะ อย่างเช่นเป็นพวกฟรีแลนซ์ก็สามารถที่จะมา create งานในนี้แล้วก็เป็น Product ไปขายให้กับลูกค้าได้นี่นะคะ สิ่งที่ทำได้ก็ก็สามารถที่จะแบบ Public เอ่อก็สามารถที่จะแบบเอ่อทำให้เป็นก็สามารถที่จะเผยแพร่เป็นสาธารณะได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในช่องทางไหนก็แล้วแต่นะ งานในนี้ก็คือสามารถเผยแพร่ได้นะคะ ต่อไปนะคะ uh, you can put your final design on uh, any kind of product and then sell those product ก็คือเราสามารถดีไซน์กราฟิกในนี้แล้วเอาไปใส่ในไหนก็ได้เหมือนที่เราขายใน Redbubble นะคะ เหมือนที่เราหรือเราจะเอาไปขายใน Etsy นะคะ แพลตฟอร์มของ Etsy หรือว่าจะเป็นแพลตฟอร์มของ Printful อะไรต่างๆ print ขายเป็นแบรนด์ของตัวเองภายใต้แบรนด์ของตัวเองก็ได้นะคะ แบบนั้นเนาะได้อะไรสิ่งที่เราทำไม่ได้นะคะ นั่นก็คือการขโมยนะคะ <laughs> พวกคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยที่แบบเออนำไปใช้ template ที่เป็น Original Stock Image ของเขาเนี่ยนำไปใช้อันเนี้ยทำไม่ได้นะคะอ่า แล้วก็เขาก็บอกว่าเขาไม่ ให้ทำตัวที่เราเหมือน create แบบพวก copy อะไรพวกนี้ อย่างเช่นเอาเอาพวกที่มันมีเป็นแบรนด์อย่างเงี้ยมามาทำมา create ให้ให้แบบหน้าตาเหมือนแบรนด์อย่างเงี้ยอันเนี้ยเนี่ย fake brand อย่างเช่น Nike อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พยายามทำให้แบบลอกเลียนแบบเขาอันเนี้ยเขาก็บอกว่าห้ามทำในโปรแกรมของเขาห้ามทำใน เว็บไซต์ของเขานะคะ แล้วก็เขาบอกว่า cannot take นะคะ นี่ชื่อแบรนด์ของเขานะคะ content to make your own ก็คือไม่เอาไม่เอาไปทำเป็นเวอร์ชันของตัวเองนะคะ อาจจะ copy ไอเดียหรือเปล่าอารมณ์ประมาณนี้เอาไอเดียการทำแพลตฟอร์มอะไรพวกนี้ แล้วก็เอางานในนี้ไปไปทำเป็นเว็บไซต์ของตัวเอง อารมณ์ประมาณนี้นะ อ่ะเท่าที่พี่เขาพี่พิมเข้าใจ แต่ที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 ่เราทำได้ก็คือ modify add add content add นู่นนี่นั่น add รูปภาพนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็ freelancer เนี่ยทำได้ในนี้นะคะ แล้วเสร็จแล้วเราจาก modify final แล้วเราสามารถเอา product ไปขายได้เลย โอเคมาต่อกันนะคะ เดี๋ยวพี่พิมพ์จะทำตัวอย่างให้ดูนะว่า เออ เราจะเอ่อแก้ไขงานของเขาเนี่ยประมาณไหนแล้วคิดว่า ประมาณไหนที่จะนำไปขายได้นะ โอเค อันนี้พี่พิมพ์แก้ไขแล้วนะทุกคน แต่เดี๋ยวเรามาดูตัวอื่นๆนะที่เป็น original ของเขานะอ่า อารมณ์ประมาณ พี่พิมพ์อยากได้เป็นชีสอ่ะตัวนี้ละกัน ดูเข้าใจง่ายนะคะ โอเค เป็นรูป original ของเขานะ จะเป็นรูปแก้วน้ำสองแก้วนะคะ อืม โหลดนิดนึงช้าเพราะพี่เดียวก็ได้นะคะทุกคน อ่า อย่างอันนี้มีอะไรที่เราแบบ Sand and Sun อ่า Hello Summer นะคะ Stay Cool อันนี้ค่อนข้างจะแบบ โอเคเลยอะ Hello Summer นะคะ เดี๋ยวพี่พิมพ์ขอใช้ ไอเดีย Hello Summer ตรงนี้นะคะ อืม นะคะ แล้วก็เอาตรงนี้ออกไป ใช้แค่อันเดียวพอนะคะ แล้วก็ก็จะใช้ตัว ตัวนี้ที่เรามีอยู่ คิดว่าจะใช้ตัวนี้นะคะ แล้วก็อาจจะเลือกนะคะรูปมาใส่เนาะ โอเค ลงประมาณนี้อ่ะอาจจะเลือกแบบรูปมาใส่ เออพี่พิมพ์เปลี่ยนเป็นรูปนี้นะคะ เปลี่ยนเป็นรูปผู้หญิงยืนอยู่แบบนี้นะคะ นี่นะคะแล้วก็เขียนว่าด้านล่างว่า Hello Summer จะเขียนข้างในก็ได้นะคะ Hello Summer นะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตัว element ผู้หญิงนะพี่พิมพ์จะเปลี่ยนให้เขามีสีสันมากขึ้นนะคะ เขียว
นี่นะคะ ผู้หญิงก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้เนาะ อันนี้ สี พี่ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวด้วยนะคะ ให้มันเป็นสีเดียวกัน โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ตัวหนังสือก็สีเขียวนะ แต่ว่าพี่พิมพ์อยากให้มีความเป็นน้ำทะเลเพิ่มขึ้นนะ ไอ้เส้นแบบนี้ไม่รู้ว่าเราจะต้องหาโดยการใช้ keyword ว่าอะไรนะทุกคน ลองดูแล้วกันเป็น water อย่างนี้ได้ไหม เออ keyword คำว่า water เนี่ย เราจะได้แบบ น้ำทะเลแบบ ocean ocean แบบเนี้ย ไหม หรือเราเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเป็นลายแล้วกันได้ไหม อืม อืม อันนี้มันจะใส่แล้วมันจะเป็นยังไง ไม่น่าเข้า ลาย ถ้าแบบเป็นลาย water อย่างเงี้ยมันจะหาเจอไหมอ่ะหาเจอ แต่ว่ามันจะเป็นแบบนี้เลยอะ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เลย โอเค เราจะเอาอะไรมาใส่ตรงนี้ดี sand sand โอเค มีความ sand เอ้า หายไปไหนอะ Refresh layer น้องยืนอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอา sand มาใส่นะคะ เอาทะเลมาใส่ ก็จะเพิ่ม element เข้าไปอีก อ่ะน้องมา โอเค เหมือนแบบ อารมณ์ประมาณจินตนาการว่าผู้หญิงคนนี้นะคะ เขายืนอยู่ที่เกาะแห่งหนึ่งนะคะกำลังยืนอยู่บนเกาะแห่งนี้นะคะ บอก Hello Summer พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว เขาจะไป เขาจะไป surfing แล้วนะคะ อารมณ์ประมาณนี้ ความหมาย เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสีนิดนึงนะคะ สีไม่ได้นะคะ สีเป็นสีดำไปเลยก็ได้นะ ไม่เป็นไร ใช่แล้วเดี๋ยวไปเปลี่ยนตัวหนังสือเป็นสีดำด้วย อย่างนี้ก็ได้ โอเค พี่พิมพ์ก็จะใช้ อันนี้เป็นสีดำด้วย โอเค ได้ไหม แล้วก็นี่ก็เป็นสีดำ โอเค โอเค ทุกคนจำได้ไหม อันดับแรกตอนที่มามันหน้าตาเป็นยังไง มันหน้าตาเป็นอย่างนี้หรือยังไงจำไม่ได้แล้ว <laughs> โอเค ประมาณนี้เห็นไหมคะทุกคน เราก็จะได้แบบการจัดวางนู่นนี่นั่น แล้วก็ให้ความรู้สึกนะคะ แบบ เออ ใช้ความรู้สึกใช้แบบ create นะคะ แล้วก็เอามันมาวางวางจัดวาง เอ่อ สาม element สาม ใช่ไหมเออ สาม element จัดวางกันให้องค์ประกอบเป็นความรู้สึกแบบ เออ แล้วที่สำคัญนะ ถ้าเกิดว่ามี keyword แบบเจ๋งๆ หรือว่ามี keyword แบบไอเดียดีๆนะ แล้วก็เอามาใส่ในรูปไปด้วยนะ หรือจะเป็น keyword อย่างเดียวก็ได้นะ เออ ให้ตรงกับ เอ่อ อาจจะไม่ตรงกับลูกค้าก็ได้ แต่เป็นไอเดียให้กับแบบมองว่าลูกค้าจะซื้อใครซื้อซื้อไปทำไมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราเห็นกลุ่มเป้าหมายของเราอะเราก็จะเอ่อออกแบบได้ง่ายขึ้นนะคะ ถ้าเกิดเราไม่มีประสบการณ์ในการออกแบบนะ เราก็สามารถที่จะออกแบบแบบแบบเนี้ย create ใช้ความคิดสร้างสรรค์นะคะ โอเค การดาวน์โหลดนะคะ กดดาวน์โหลดด้านบนนี้นะคะ แล้วก็โหลด loading นะคะ โอเค รอ loading สักพักหนึ่งนะ เดี๋ยวเราอุ๊ย ลืมไปทุกคน พี่พิมจะต้องเอาสี background ออกนะคะ เอาสี background ออกนะ ไม่สามารถใช้แบบนี้ได้นะ เพราะว่าถ้าเราเอาไปลงในลายเสื้อผ้านะ ไปลงในลายเสื้อผ้า มันจะติดไอตัวสีไปด้วยนะ ถ้าใครชอบก็ไม่เป็นไรนะ แต่พี่พิมพ์ไม่ชอบ พี่พิมพ์ก็จะเอาออกแบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็ดาวน์โหลดนะคะ ให้มัน เอ่อ เนี่ยมันติดไปแล้ว แต่ว่าไม่เป็นไร เอาก็ได้นะคะทุกคน <laughs> มันเอา มันติดไปแล้วไม่เป็นไร หรืออาจจะแบบลองเป็นสีส้มไหมทุกคน แบบ background เป็นสีส้มไหม แบบสีส้มอ่ะ แบบทะเลอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็อันนี้ก็แบบเป็นสี ดำ เป็นสีแบบสีส้มด้วยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ ปุ๊บ มันกลืนไปอ่ะ มันเป็นสีดำอ่ะดีแล้ว อืม เออ อันนี้ก็สวย มีความแบบ สีส้ม สีดำ โอเค มันไม่ดำสนิทอ่ะ ทำไมไม่ดำสนิท โอเค อันนี้เราจะเอาเป็นสีขาว background อารมณ์ประมาณนี้นะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะทุกคน ใช้ได้เหมือนกัน เราก็สามารถที่จะ เอาไปลงเป็นเสื้อสีดำ แล้วก็ แล้วก็จะเป็นสีแบบนี้ทั้งตัวนะ แล้วแต่ชอบ แล้วแต่ชอบเลยทุกคน โอเค ประมาณนี้นะคะ อืม โอเค แต่ว่าพี่พิมพ์ก็ว่ายังไงแหละ มันดีกว่า ถ้าเกิดมันไม่ใส่ background ไม่ใส่ background มันจะดีกว่านะคะ เอาตัด background ออก
อย่างที่บอกแล้วแต่แล้วแต่ว่ากลุ่มลูกค้าของเราที่เรามองไว้คือใครนะคะ อืม แล้วก็ ถ้าอยากให้มีพื้นหลังก็ใส่พื้นหลังนะคะ ถ้าคิดว่าเออมันเอาไปลงในแบบแก้วน้องแก้วน้ำบางทีแบบมีพื้นหลังด้วยไม่สวยหรือเปล่าอะไรเพราะพื้นหลังมันจะเป็นตัดสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมแบบเนี้ยสี่เหลี่ยมผืนผ้าตัดแบบเนี้ยมันอาจจะไม่เหมาะเนาะเออมันอาจจะไม่สวยเนาะโอเค โอเคก็จะประมาณนี้นะคะคร่าวๆนะ เดี๋ยวเราไปดูผลงานที่ทำเสร็จแล้วทั้งหมด หนึ่งร้อย ชิ้นกันนะคะ กราฟิกตัวอย่างนะคะ พอมาอยู่บนเสื้อผ้านะ ตัวเอ่อ playit dot net นะเขาก็จะมีตัว mock up สำหรับใครที่แบบ ทำลายขายในร้านของตัวเองด้วยนะ มีร้านหลายร้านนะ แล้วก็อาจจะมี Instagram อะไรอย่างนี้ด้วยนะ อยากจะโปรโมทลายที่เราดีไซน์ออกแบบนะ เขาก็จะมี mock up มีคนใส่เสื้อให้เราแบบนี้นะ เห็นไหมลายด้านบนนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นลายของเราเองแล้วเรา add มาให้ให้อยู่ในตัว mock up หรือตัวคนใส่แบบนี้นะ มันก็จะดูเท่ไปอีกแบบนะทุกคนดูสิเนาะดูสิมันจะดูเท่ไปอีกแบบเนาะอารมณ์ประมาณนี้นะคะ สวยงามมากเป็นโปรแกรมที่พี่พิมพ์แนะนำเลย ใช้ได้หลากหลายมากนะคะ คุ้มมากๆ
ค่ะ ตอนนี้เราก็ดีไซน์มาได้หลายรูปแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะมารีวิวดูนะคะว่าพี่พิมพ์ได้ ออกแบบมาเป็นโลโก้ หรือว่ากราฟิกแบบไหนบ้างนะ อย่างเช่นอันดับแรกเนาะก็จะเป็นรูปแมวนะคะ I am cat อย่างนี้เนาะ ก็มีการใช้เป็นพวก keyword อย่างเดียวนะ ใช้เป็นตัวหนังสือเล่นคำนะคะ perfect body loading นะคะ ก็คือแบบกำลังโหลดอยู่กำลังแบบเหมือนแบบ ถ้าใครซื้อไปใส่พี่พิมพ์คิดว่าอารมณ์ประมาณ อ๋อ ฉันกำลังไปจิมเดี๋ยว หุ่นดีๆของฉันเนี่ยกำลังจะมาอารมณ์ประมาณนี้นะคะ โอเค ต่อไปก็มี Girl Boss นะคะ ก็จะเป็นมีการตกแต่งเรื่อง background แล้วก็ใช้ keyword แล้วโอเค อันนี้ก็เป็นตัวหนังสือเหมือนเดิมนะคะ เป็นข้อความนะคะ believe to yourself you are enough นะคะ ก็เป็นเหมือนอพลังบวกนะคะ ใส่ซื้อให้เพื่อนซื้อให้ญาติอะไรอย่างนี้นะ อันนี้ก็ดีไซน์คล้ายกันนะคะ เป็นสองแบบ เป็นแบบสีชมพู แล้วก็เป็นแบบสีขาว แล้วก็มีรูปหัวใจ พี่พิมก็เพิ่มหัวใจไปตรงกลางนะคะ อืม อ่า แล้วต่อไป มีอะไรอีก อ่ะ ก็มี I fishing because my wife was follow, won't follow me there ก็คือฉันน่ะไปตกปลาเพราะว่าเมียของฉันน่ะไม่ตามฉันไปที่นั่น อ่า อันนี้ก็เป็นเหมือน keyword ที่ที่พี่พิมพ์ไปได้มาแล้วพี่พิมพ์รู้สึกว่ามันโดนมากแล้ว อ่า ก็น่าจะซื้อให้ภรรยาใส่ เออ อะไรอย่างนี้เนาะ แต่ว่าอันนี้พี่พิมพ์ยังไม่ได้เอาสี background ออกนะ เดี๋ยวเอาสี background ออกทีหลังได้นะคะ
โอเค อันนี้ก็เป็น element ของพี่พิมพ์นะคะ แล้วก็มี อันนี้จะไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่นะ ถ้าเราเอาไปลงในสีเสื้อมันจะเห็นชัดกว่านี้ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ที่เราดีไซน์ไปนะคะ ก็พี่พิมพ์ก็เลือกไว้ให้เป็นแบบเหมือนตัวเลือกเนาะ โอเค แล้วก็ ที่เหลือ ก็ยังมีอีกเยอะเลย อันนี้ก็เกี่ยวกับ Lucky Fishing T-shirt do not wash <laughs> ก็คือแบบนี่เป็นเสื้อที่แบบนำโชคนะคะ ถ้าคุณไปตกปลานะคะ ห้ามซักนะ ก็เป็นการ adapt นะคะ เกี่ยวกับพวกแบบข้อความนู่นนี่นั่นนะคะ เอามาใช้ โอเค be yourself อืม โอเค ประมาณนี้นะคะทุกคนก็ มีเยอะกว่านี้แหละ มีเยอะกว่านี้แหละ แต่ว่า เดี๋ยวไว้ดูอีกทีตอนวันที่พี่พิมพ์จะทำคลิปวิดีโอเอามาลง เอาสินค้าพวกนี้เอาโลโก้ เอาลาย เอากราฟิกพวกนี้ค่ะ ไปลงใน Redbubble เดี๋ยวกลับมาดูอีกทีหนึ่งว่ามีลายอะไรบ้างเนาะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ แค่นี้เนาะ เออ
ก็ขอขอบคุณทุกคนเช่นเคยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับวิดีโอของพี่พิมพ์ด้วยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคลิปวิดีโอของพี่พิมพ์ด้วยนะคะ พี่พิมพ์ก็จะขยันทำคลิปวิดีโอลงบ่อยๆนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะ อย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆที่พี่พิมพ์กำลังจะทำออกมานะคะทุกคน แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย